สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดคุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก V2 โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ถ้าฝั่งจำเลย ยังขืนให้นาที ทำหน้าที่ ฟาดฟันนายแต่ เพื่อพลิกเกมมาให้นายแต่เป็นผู้ต้องหา ผมว่า มันผิดมหันต์ นาทีเป็นคนทำการบ้านไม่ลึก ข้อมูลที่เอามาพูด บอกเลยอ่อนมาก อย่างวันนี้ พูดเรื่องไทม์ไลน์นายแต่ บอกว่าไทม์ไลน์นายแต่ไม่ชัดเจนเลย วันที่ 11 ที่ไปซื้อหนู ก็ไม่มีใครเป็นพยานให้ นายแต่ไม่กล้าพูดถึงเรื่องนี้เลย นาทีคงมีไขมันเลว LDL มากเกินไป เลยอุดตันหลอดเลือดในสมอง คิดอะไรไม่ออก ไม่รู้จะไปหาข้อมูลที่ไหนมา support สิ่งที่ตัวเองจะปรักปรำเขา นาทีและ FC จำเลยฟังนะครับ คนที่เป็นพยานให้นายแต่วันที่ 11 ที่ไปซื้อหนูที่อำเภอ ปากประนครพนม มี3คน คือนางสาวฝนเพื่อนอีกคน และนางตาย นางสาวฝนและเพื่อนอีกคน นั่งรถไปกับนายแต่ ส่วนนางตาย โทรมาหานางสาวฝนเพื่อบอกว่าน้องหาย นางตายจึงเป็นพยานได้ว่า นายแต่นางสาวฝนเพื่อนอีกคนมาซื้อหนูด้วยกัน นอกจากนี้ยังมีหลักฐานเป็นโทรศัพท์มือถือของนางตายและนางสาวฝน ที่โทรคุยกันระบุเวลาที่โทรและพิกัดพื้นที่ ที่นายแต่ และนางสาวฝน และเพื่อนอีกคน อยู่ได้อย่างชัดเจน ข้อมูลตรงนี้ตำรวจเขาตรวจสอบแล้วจนสิ้นสงสัยในตัวนายแต่แล้วครับ ที่สำคัญข้อมูลนี้สามารถหาอ่านได้ในสื่อหลัก ที่มาทำข่าวในช่วงนั้นด้วย นาทีต้องทำการบ้านให้หนักกว่านี้นะ แบบนี้จะอ่อนเกิน นี่ถ้า FC จำเลยมาอ่านเจอเสียสุนัขเลยนะครับ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า มาทีหลังอยากดังแต่แสดงความโง่ออกมาเต็มๆดีให้มันพูดโชว์โง่เยอะๆจะได้พาไอ้จำเลยนอนในห้องกรงเร็วๆ ใช่ครับ สงสัยต้องทำรายการจับโป๊ะนาที ซะแล้วครับ หาเรื่องให้ตัวมันเองแหละ พยานหลักฐาน มันไม่มีพอที่จะช่วยมันได้เลยแต่ดิ้นพรานให้ขี้ข้าออกมากัดเขา ตัวมันเองแหละจะตายเพราะ แต่เขาคงมีอะไรหลายอย่าง ที่เชื่อมโยงไปหาคู่เปรตขอทานยาจกได้ จนอีตัวเมีย ได้คดีติดไปพร้อมบักสารแหน่ตัวผู้หลังจากสอบปากคำจากญาติรอบสุดท้าย โง่เป็นควายซ้ำแล้วซ้ำเล่า อีกหน่อย คงตายเพราะ เขามันเองนั่นแหละ ปากดีทั้งตัวผู้ตัวเมีย ตอนจบกระอักแน่พวกเปรตขอทาน คำพูด ที่มันพ่นออกมา คนดีๆคนปกติเขาจะไม่ใช้คำพูดกัน คนอย่างพวกมันคือ กากเดนสังคม ช่วยกันกำจัดอย่าให้พวกมันมีที่ยืนในสังคม ความเป็นมนุษย์ใช้เงินซื้อไม่ได้ อยากเห็นไอ้บ้านี้พบกับบทลงโทษ ในสิ่งที่มันก่อไว้ให้สะสม กรรมกำลังทำงานแต่ใจผมร้อนจัง กรรมช่วยทำงานให้เร็วๆกว่านี้ได้ไหมครับ กับคนชั่ว อย่างพวกมัน เรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันต่อนะคะ โซเชียลท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม FC แม่น้องชมพู่ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า จิตใจพวกมึงทำด้วยอะไร เด็กจากไปแบบทรมาน แต่พวกมึงเกาะกระแส แสวงหาผลประโยชน์ไร้จิตสำนึกชั่วดี กินร่ำร้องเพลงเกาะกระแสข่าวน้อง กูขอให้พวกมึง จงเจอวิบากกรรม ขอให้พวกมึงที่ทำกับน้อง ได้รับผลกรรมเร็วๆด้วยเถิด จิตใจสัตว์มันเป็นแบบนี้แหละครับ พวกมันยัง บ่ตาย แต่เท่ากับตายทั้งเป็น ใจสัตว์ค่ะ เวรกรรมมีจริง ไม่นานเกินรอ อีกนิดเดียวบาปกรรมก็ลงโทษพวกมันครับ กินดีอยู่ใช่ว่ามันจะมีความสุขนะ ในใจมันแสนทุกข์ แสนสาหัส แสนทรมาน ดูจากสีหน้ามันสิคะ โซเชียลอีกท่านหนึ่งก็ได้มีการโพสต์ข้อความต่ออีกนะคะ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า สงสัยสาวก คงไม่รู้ว่าคดี ที่มีจำเลยแล้ว จำเลยต้องมีหน้าที่อย่างไรในชั้นศาล ไม่ใช่ มีหน้าที่หาคนร้ายใหม่ เพราะทางการใช้เวลาเป็นปี จนเชื่อได้ว่าจำเลยนั่นแหละคือคนร้ายไง ไม่ใช่ใครอื่น จับแล้วฟ้องแล้วได้รับการประกันตัว อยู่ในช่วงสู้คดี ก็มีหน้าที่บอกความจริงกับทนาย เพื่อสู้คดีให้หลุดเท่านั้น เห็นทำคอนเทนต์เล่งชี้เป้าคนอื่นเป็นคนร้ายเพื่อช่วยจำเลย มันเป็นใครกัน ตำรวจหรือ อย่าปึก หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า มันเป็นคนโง่ค่ะ โชว์โง่ ทั้งที่ตัวเองมีคดีติดตัวกันทั้งนั้นค่ะ จำเลยคนรอบข้าง ถ้าคิดว่าคดีน้องไม่ผิด รีบเปิดตัว ตั้งทนายให้เสร็จ แล้วไปพิสูจน์แก้ต่างในชั้นศาล ไม่ใช่ ใส่เกียร์ถอย บิดประเด็น หมดเวลาชี้เป้าไปที่ใครแล้วครับ หาหลักฐานไปสู้ข้อกล่าวหาในชั้นศาล ถ้าศาลพิจารณาว่าไม่ผิดศาลก็ยก หากแก้ข้อกล่าวหาไม่ได้ศาลก็สั่งจำคุก อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ